รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel กันเป็นประจำครับ สำหรับใน อี พี นี้ AI เล่นขาว ผู้เล่น PlayOK เล่นแดง เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มสุดคมในกระดานนี้ พร้อมๆกันเลย ดูว่าคู่นี้เขาจะบุกกันยังไงครับ สำหรับคู่ต่อสู้ฝั่งแดงแต้มพันห้ากว่า อ่า ค่อนข้างที่จะสูงปี๊ดเลยมา เอ ไอ จะบุกเขายังไงครับ ดูว่าจะถอดหน้าขุนคู่ต่อสู้ยังไง โคนม้าเม็ด อ่ะ ก็ยังเรียกว่าเซฟไว้ก่อนสำหรับหมากแดง เอ ไอ เปิดม้าขวา คู่ต่อสู้เลือกใช้ม้าโยงขวา เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ ครับ โอ้โห บุกเลยครับผม สามเบี้ย ตีกลางกระดาน เอาละ เหมือน เอ ไอ จะเริ่มเปิดโหมดสังหารครับ ล่าเหยื่ออย่างเดียว เอาละ จังหวะนี้ปูเบี้ยคู่ขวา ไม่กลัว ทิ่มสูงเลยเหรอ ผู้เล่นไปโอเค โอ้โห มา ดูครับ วิธีจัดการ เบี้ยสูงสไตล์ผู้เล่น PlayOK โอ้โห ควบม้ามาตำแหน่งนี้ จะเอาอยู่ไหม เอ ไอ เขารู้ทันครับ อ่านตำรามาเยอะครับผม โอ้โห แม่ เอาครับ อ่ะ ขึ้นขุนก็ได้ครับผม ขึ้นขุนตำแหน่งนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมเหมือนเรือมเหสวนจะออกคลองละ อ่ะ ถีบสกัด อ่ะ ขวาก็ได้ครับ มา โอ้โห ขวาก็โดนถีบสกัด มา โอ้โห เรียกว่าโดนบีบให้ตี center เหรอ มาจัดให้ จะเจาะยังไงครับ โครงสร้างเบี้ยแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อุปการซ้ายออกลบ เดินโคนไปสกัดจุดไว้ก่อน โอ้โห จะเจาะยังไงครับ หน้าเบี้ยแบบนี้ เอ ไอ อยากเห็นเหมือนกัน ถอยครับ <laughs> ไม่ประมาทครับผม เรือ เอ ไอ นี่ โอ้โห เอ ไอ เปิดเป็นเรือมเหสวนกลางกระดานเลย อ่า จะเจาะยังไงอยากรู้ครับ หน้าเบี้ยแบบนี้ ค่อนข้างที่จะตัน และจะเจาะเขายังไง กินเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK อื้อหือ เขาใช้เม็ดกินขึ้นมาสิ ช็อตนี้ ก็เป็นช่วงแต่งองค์ทรงเครื่องครับ จัดทัพบุกกัน ช็อตนี้ เอ ไอ ควงม้ามาตำแหน่งนี้ มีแต้มอะไรซ่อนอยู่ครับเนี่ย อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ใช้เรือล็อกตาม้าไว้ก่อน ขยี้โคนครับ จะเจาะยังไง เอ ไอ อ่ะ อยากรู้เหมือนกัน เอาละจังหวะนี้ เอ ไอ เดินโคนถามแรก อ่า เริ่มมีเขาละ <laughs> จังนี้ เริ่มมีเขาลางแล้ว ถ้าโคนเปิดมาแบบนี้ครับ ไม่เอาครับ เดินหลบดีกว่าครับ อ่า ปีกวิเวก อ่า ช็อตนี้ดูว่าจะดีไหมโคนตำแหน่งนี้ เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ เดินเรือมาเส้นนี้ ก็ยังจดจดจ้องจ้องครับ ผู้เล่นเพียวเอาเลยแอดช็อตนี้ เดินหน้าจัดการ เอ ไอ ไปเลย ได้ข่าวว่าช่วงนี้สดครับนะ เดี๋ยวเจอเก๋าบทซะหน่อย เม็ดสกัดจุดเข้าไป เรือสองลำ มาทำไมเรือลำนี้ ระเบิดครับ สไตล์เขาเลยเปิดหน้าขุน ไม่เปิดหน้าขุนแล้วจะบุกเขายังไงล่ะแอด อืม พิลึกคนจริงๆ เอาละ จังหวะนี้เบี้ยคู่ริม มาแบบนี้จะดีไหม ครับ เติมโคน ดูครับ คิดวิเคราะห์ไปพร้อมกันครับ ผู้ชมทางบ้าน ถ้าเราเป็น เอ ไอ นี่จะบุกเขายังไง เจอโจทย์แบบนี้ จับเรือครับผม เดินมาตำแหน่งนี้ไล่ม้า ยังเหนียวอยู่ เอ ไอ มา โอ้โห ยังกับปลาการเหล็กครับ เอ ไอ เราจะเจาะเขาเข้าเหรอเนี่ย จับม้า ตะปบไปทีหนึ่งสิ เข้าไม่เข้าก็ดูเอาแล้วกัน แอดช็อตนี้ ก็ยังเหนียว เอ ไอ โอ้โห มีน้ำยาแค่นี้ใช่ไหม เอ ไอ บอก อ่ะ งั้น ดูแต้มนี้เข้าไป จะหนีไปไหน ฮะ โอ้โห แม่แสบเจ็บปวดจริงๆ ผู้เล่นไปโอเคเรา โดนแต้มนี้ก็ อ่ะ งั้น แลกไปเลยครับ โยนแลกโคกันไป ดูครับเนี่ย เอ ไอ เขาดันอย่างเดียวเลยครับ เป็นหมากแดงนี่เราก็หนักจะอกหนักใจเหมือนกัน เจอแบบนี้ คู่ต่อสู้ประสบการณ์สูงแบบนี้ เอาละครับ เอ ไอ เริ่มที่จะตีหน้าขุน ครบเครื่องจริงๆ เกมบุก เอ ไอ เอาละครับ ทีนี้โล่งแล้วครับผมยานนาวา โอ้โห โอ้โห มาเข้าได้ครับ เรือเข้าได้ อ้าว เดี๋ยวเม็ดเติมอีก โอ้โห ชุลมุนวุ่นวาย สำหรับปีกซ้าย ตั้งรับอย่างเดียวเลยผู้เล่นไปโอเค อยากจะบุกมั่งจังเลยครับ ฝากบอก เอ ไอ หน่อยแอด ขอให้บุกมั่ง ช็อตนี้หลบก่อนแล้วกัน ดูครับเนี่ยเอาไงอีก ยังไงแต้มนี้ กินไหมโอ้โหถ้ากินน่าจะเจอหนักอ่ะผูกดีกว่าครับ AI ครับเติมม้าเข้ามาอีกโอ้โหเติมไม่หยุดเลยครับ AI โหมดสังหาร อ้าวเดินเรือผูกเม็ด ดูว่าจะเอาอยู่ไหมครับมาทำไมครับ เปี้ยงโดนแต้มนี้เข้าไป โอ้โห จุกเลยสำหรับผู้เล่น PlayOK ก็เรียกว่าน็อกกลางอากาศเลยครับสำหรับช็อตนี้นะผู้เล่น PlayOK ก็ขอยอมแพ้ AI ไปครับทุกคน โอ้โหจบด้วยรุกคาดกินเรือครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันครับทุกท่าน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน